การเชื่อมต่อกล้องแอป Veesky นะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กกล้องก่อนเลยนะครับ แล้วรอกล้องทำงาน ที่โทรศัพท์เรานะครับ ก็เข้าการตั้งค่าละ เสร็จแล้วก็ให้มือถือเชื่อมกับ Wi-Fi สองจุดสี่ รอไว้เลยนะครับ
ต่อ Wi-Fi กล้องแล้วใช้แอปเชื่อมต่อ
พอกล้องทำงานเสร็จแล้วครับ เข้าแอป Veesky ครับ เลือกเพิ่มกล้องครับ เสร็จแล้วก็ไปสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันครับ แล้วกดต่อไป พอแอปเจอตัวกล้องแล้วกดเชื่อมต่อครับ
ต่อ Wi-Fi กล้องแล้วใช้แอปเชื่อมต่อ
เสร็จแล้วเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน สองจุดสี่ นะครับ ใส่รหัสให้ถูกต้องเสร็จแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับ กดยืนยัน แล้วก็รอกล้องกับมือถือเชื่อมต่อกันครับ
กำลังเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi โปรดรอสักครู่ การเชื่อม Wi-Fi สำเร็จ
พอเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อให้กล้องได้เลยครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งาน เรียบร้อยครับ เราก็สามารถใช้งานกล้องได้เลยครับ